คือไม่สาบ่
อ๋อ นี่ดูมันหัวให้ไงตรงคุณ
น่ะ ไอ้เทิงๆ มาแล้วบ่น่ะ ถึงจะมาแล้วก็ได้ดอก ข้อยมัดลายหาพี่ละ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องไปกู้ข้าวนะครับ กู้ข้าว เบิ่งว่าวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ตากข้าวไว้ประมาณมื้อสองมื้อ เพิ่นสิกู้ข้าวขนข้าวนะครับ เพื่อที่รอการปั่นนะครับ การสีข้าว ไป นำไปเบิ่งครับผม นี่คือเส้นทางที่ เส้นทางรถนะครับ เพื่อที่ว่าที่นำข้าวนะครับ ที่เก็บกู้ไว้ขึ้นมานะครับ โอ้ เส้นทางสุดยอดครับ นี่คือเส้นทางนะครับ ที่เราจะนำขึ้นมานะครับ นำข้าวขึ้นมา เดี๋ยวเรานี่ตามไปเบิ่งนะครับ ก็เป็นจั่งใดนะครับ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับ แถวทางนอกเมืองนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่คือลักษณะที่ว่าเพิ่นเกี่ยวไว้นะครับผม แถวภาคอีสานเพิ่นเรียกว่าฟ้อนข้าวนะครับ นี่เป็นฟ้อนข้าวที่เพิ่นเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ โดยที่เป็นการเกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวมือ เขาเรียกว่าภาคอีสานเรียกว่าฟ้อนข้าวนะครับ นี่ฟ้อนข้าว เพิ่นก็จะยองไว้นะครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำนะครับ นี่นะครับ กะลักษณะที่ว่าพอดีนะครับ จะเป็นการที่ว่าพอดีมัด เอาข้าวที่ว่ารถสีนะครับ รถปั่นข้าวนะครับ มัดแล้วก็ข้าวพอดีเลยนะครับ หนึ่งมัดนะครับ แถวที่ว่ายาวๆ นี่แม่นเบิดนะครับผม นี่แม่นเบิดนะครับ ยังรอการกู้นะครับ การกู้ก็คือเอาตอกนะครับ บางที่จะใช้เป็นต้นข้าวนะครับ เป็นต้นข้าวมัดเลย แต่ว่าอยู่นี่ยังเป็นตอกข้าวนะครับ ตอกไม้ไผ่นะครับ ใช้เป็นการตอกไม้ไผ่อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการเก็บกู้ หรือว่าขนขึ้นรถกันนะครับผม ปีนี้ถือว่า โอ้ ได้หลายนะครับ เบิ่งฟ้อนข้าวนะครับพี่น้อง ถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ฟ้อนข้าวถือว่าหลายนะครับ หลายเลยล่ะ เต็มเลยครับ ป๊าด นี่เบิ่งน้ำครับพี่น้อง ฝนหลากหลานะครับ มีเป็นการที่ว่าเป็นอุปสรรคนะครับ ในการเก็บเกี่ยว เก็บกู้นะครับ โอ้ น้ำยังหลายเลยครับ น้ำยังเยอะๆ นะครับ โอ้ย น้ำเยอะครับ น้ำเยอะ ถือว่าค่อนข้างไกล แล้วก็ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ เบิ่งจากที่ผมเดินลงมานะครับ เดินลงมา ย่างลงมา โอ้ น่าจะหลายนะครับ หลายสิบเมตร 200 เมตร ผมว่าน่าจะได้นะครับ ลงมาจากจุดที่ว่าที่เอาข้าวขึ้นไปนะครับ ไกลนะครับ ไกล ไกล นี่คือเส้นทางนะครับ เส้นทางลำเลียงที่จะเอาข้าวขึ้นไป น้ำยังเยอะ น้ำยังเยอะนะครับผม นี่คือเส้นทางนะครับผม ก็นี่นะครับ การเก็บข้าวนะครับ เก็บข้าว ขนข้าวที่จะขึ้นไปนะครับ ก็ช่วยกันครับผม แรงงานที่ครอบครัวมีเยอะก็ดีไปนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ชาวนาที่อยู่ต่างแดนนะครับ ไม่ใช่ต่าง ที่เรียกว่าชานเมืองนะครับ ชานเมือง ไม่ถึงกับเป็นชนบทนะครับ โอ้ แถวชานเมืองครับผม ยังมีให้เห็นนะครับ ยังมีภาพแบบนี้ให้เห็นอยู่ ไปดูใกล้ๆ ครับผม อ๋อ นี่นะครับ เก็บขนขึ้นไปใส่รถนะครับ แล้วก็โน่นละครับที่เราลงมากัน จะอยู่ที่นั่นนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆ น้องๆ เราได้ดูกันนะครับ บางทีทางอื่นอาจจะไม่ค่อยได้มีหรือว่าได้เห็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าทางภาคอีสานนะครับ แถวบ้านผมก็ถือว่ายังพอมีให้เห็นนะครับ พอมีให้เห็น ส่วนมากเขาจะใช้รถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้เป็นรถเกี่ยวที่เริ่มลงมาเรื่อยๆ นะครับผม เก็บภาพสวยๆ ครับ มาฝากพี่ๆ น้องๆ เรา เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ <laughs> เอาให้เต็มครับ เอาให้เต็ม ไปยาวกันไปเลยครับ
เอาแล้วคล้องแม่ เอาสายนั่นน่ะคล้องไว้น่ะ
ไปได้ไม่ได้ ถือว่าบรรทุกเยอะนะครับผม อันนี้เป็นภาษาอีสานเขาเรียกกู้ข้าวนะครับ กู้ภาษาอีสานก็คือเก็บนะครับ มัดข้าว มัดแล้วก็เตรียมวาง วาง วาง จะเอารถนะครับ รถที่เตรียมไว้ขึ้นมาถอยมาขนนะครับ ภาษาอีสานกู้ข้าวนะครับ กู้ข้าว เก็บข้าวนะครับ เก็บข้าว หรือว่าทำการมัดข้าวนะครับ คนที่ทำไม่เป็นก็ไม่เป็นนะครับ ดูวิธีทำนะครับ รวบข้างในแล้วก็พลิกนะครับ พลิก เขาจะพลิกขึ้นมา มัด เก็บภาพสวยๆ มาฝากครับ ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ยังมีให้เห็นอยู่ พิกัดอยู่ที่อุดรนะครับ จังหวัดอุดรธานี ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ยังพอมีให้เห็นอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยรถเกี่ยวข้าวมาเยอะๆ นี่ก็หาดูยากนะครับ หาดูยาก ฝั่งโน้นก็เก็บอยู่นะครับ เก็บข้าวขึ้นรถ คนกู้คนเก็บก็มัดไปเรื่อยๆ ครับผม ช่วยกันไปครับผม แรงงานที่มีอยู่ภายในครอบครัวนะครับ นี่นะครับ อันไหนเล็กก็รวบนะครับ รวบเป็นสองไปเลยครับ ประหยัดตอกมัดข้าวนะครับผม ถือว่ายังมีเวลาอีกเยอะนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่ผมพาขึ้นมาครั้งแรก อาจจะยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้กู้อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ถ้าฝนยังไม่มานะครับผม ฝั่งโน้นยังเก็บอยู่ครับ ยังเก็บข้าวอยู่ ขึ้นรถ น่าจะเอาให้เต็มที่นะครับผม เพราะว่าเส้นทางนั้น โอ้โห น้ำเยอะครับ น้ำเยอะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ชีวิตบ้านๆ นะครับ ชีวิตลูกชาวนานะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม กู้มัดไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เทคนิคการเก็บข้าวกู้ข้าว ใช้ฝีมือนะครับ ใช้ฝีมือ ถ้ามัดไม่ดีมันก็หลวมเนาะ หลวมก็ขึ้นเก็บยากนะครับผม ดึงให้แน่นนะครับ ฝั่งโน้นก็เก็บข้าว กู้ข้าวกันอยู่นะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าว กข นะครับ กข ใหญ่ เขาเรียก กข ใหญ่ ว้าว จัดหนักจัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็ม ใส่ได้ไม่ได้ ใส่เต็มเลยครับ ว้าว ผ่าน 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 ก็ใช้เส้นทางที่ผมบอกนะครับ ที่ลุยโคลนลุยน้ำขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าใส่หนักๆ แบบนี้จะไปไหวไหมนะครับ เดี๋ยวจะตามขึ้นไปดูครับว่าจะได้ไม่ได้ แล้วก็ดูที่เขาลงไว้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ ทิ้งโค้งมาแล้ว กำลังจะเข้าทางตรงแล้วครับ ลุ้นกันนะครับ ลุ้นกัน เข้าทางตรงแล้ว ทางตรงแล้วครับ เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่นะครับ เข้าสู่ทางตรง <laughs> โอ้โห เส้นทางสุดยอดมากครับผม นี่คือเส้นทางนะครับ ทางตรงเข้าทางตรงไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกล ข้างบนสุดนะครับ ก็ตามไปต่อครับ ตามไปต่อ นี่คือเส้นทางที่รถวิ่งมานะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม สุดยอดมากๆ อันนี้เป็นกองฟางนะครับ ที่ครั้งที่แล้วปั่นไปแล้วนะครับ ปั่นไปแล้วรอบหนึ่งช่วงที่ฝนมานะครับ นี่กำลังจะลงนะครับ กำลังจะลง เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาให้ได้ดูกันนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันที่เขาปั่นข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพให้ได้ดูกันอีกครั้งนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วย ก็เก็บภาพมาสวยๆ มาให้ได้ดูกันนะครับผม